ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็ ที่เป็นเหรียญ 10 บาท นะครับเป็นเหรียญ10 บาท พี่น้องสอบถามเข้ามาเป็นปีพศอะไรแต่ เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10นะครับซึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10มีหลายๆคนที่มีเหรียญที่แปลก นะครับเหรียญที่แปลกและก็สวยงามซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา10 บาท นะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับที่ติดต่อสอบถามเข้ามา บอกว่ายังไม่รู้ว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่แสงทองส่องทางก็ยังไม่เห็นรูปภาพนะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับให้ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับถ่ายคลิปสั้นๆแล้วก็ส่งมาให้ทางแสงทองส่องทางดูนะครับให้จับแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ หมุนแบบนี้ให้ด้านหัวกับด้านก้อยนั้นหมุนขึ้นด้านเดียวกันนะครับตัวนั้นจะเป็นเหรียญ MTO ก็ถือได้ว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคานั้นแสงทองส่องทางให้หลักพันขึ้นนะครับหลักพันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 บาทนะครับที่เป็นเหรียญ MTO ด้านหัวกับด้านก้อยหมุนขึ้นด้านเดียวกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีก็ให้ถ่ายคลิปมานะครับถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้แสงทองส่องทางดูเดี๋ยวจะดูสภาพแล้วก็ ตีราคาให้นะครับตัวนั้นถ้าเกิดว่าพอใจขายก็สามารถแบ่งปันให้กับแสงทองส่องทางได้นะครับเอาละเราไปเหรียญเล็กๆดูนะครับหวังว่าคงจะตอบคำถามพี่น้องได้นะครับสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่10และพี่น้องหลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับถึงแม้ว่าคลิปนั้นจะมีออกมาเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังมีพี่น้องรับข้อมูลกันไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์เป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับส่วนข้อความก็จะเหมือนกันนะครับ วงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับด้านหลัง ส่วนพระประธานด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะครับ เหรียญของปีพุทธศักราช 2530 ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความต้องการในตลาดนักสะสมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอันดับ 4 นั่นเองสำหรับเหรียญปี 2530 นะครับส่วนอันดับ 3 นั้นก็จะเป็นปี 51 นะครับอันดับ 2 กับอันดับ 1 นั้นก็จะเป็นปี 42 กับปี 44 นั่นเองนะครับส่วนปี 42 กับปี 44 นะครับมียอดการผลิตเพียงแค่ 10,000 เหรียญนะครับ ราคา UNC ที่เขาประเมินอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับการซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ 2 ปีพศ และ 2 ปีพศ 30 กับปี 51 นั้นก็ UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ 200 บาทนะครับราคา 200 บาทเป็นเหรียญ UNC นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ราวๆหลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ปี 30 ยอดการผลิต 5,108,000 เหรียญ ปี 51 ผลิตออกมา 255,600 เหรียญนะครับ นี่ก็คือเหรียญ 25 สตางค์นะครับที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญปี 30 ทั้งหมดนะครับ ปี 30 และก็เหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับที่พี่น้องก็ยัง สอบถามเยอะแยะเลยนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2541 นะครับ เหรียญ 10 บาท นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 และด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับปีพุทธศักราช 2541 เป็นเหรียญติดอันดับความหายากอันดับ 2 นะครับอันดับ 2 จริงๆแล้วจะเป็นติดอันดับ 3 นะครับอันดับ 1 นั้นปี 31 อันดับ 2 นั้นปี 31 นะครับ อันดับ 2 ปี 31 แต่ราคาการประเมินเขาประเมิน UNC อยู่เพียงแค่ 750 บาทนะครับส่วนปี 41 นั้นผลิตอยู่ที่ 98,000 เหรียญ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ UNC 2,000 บาท แต่การซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับโดยทั่วไปปีพุทธศักราช 2531 นะครับปีพุทธศักราช 2531 นั้นเป็นเหรียญที่ติดอันดับ 2 นะครับราคาการซื้อขายถือได้ว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ ซื้อขายกันหลักพันขึ้นนะครับปี 31 ตอนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับปี 41 นั้นการซื้อขายในตลาดโดยทั่วไปนะครับก็ยังมีลุ่มๆดอนๆเช่นเดียวกันแต่ก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2541 ส่วน อีกเหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่2เหรียญนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นก็จะเป็นพระบรมรูป เป็นปัจจุบันนะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองเหรียญนี้ก็ถือได้ว่ายังมีเหรียญที่ คงสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับซึ่งเป็นปีพุทธศักราช 2560 ที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามานะครับว่าเหรียญ 10 บาทปี 60 มีราคาไหมนะครับซึ่งปี 60 นั้นนะครับปี 60 ก็ต้องบอกพี่น้องด้วยนะครับว่าราคานั้นยังคงอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับ ปี 60 นั้นราคายังคงอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับยอดการผลิต 208,881,280 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับการซื้อขายยังไม่มีนะครับการซื้อขายโดยทั่วไปยังไม่มีเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ยังมีเยอะแยะในตลาด หมุนเวียนนะครับ ยังมีเยอะเลยนะครับสำหรับปี 60 ส่วนที่มีราคานะครับก็อาจจะเป็นเหรียญที่มีความพิเศษต่างๆเช่นเดียวกับเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ นี่ก็คือเหรียญ ปี 60 นะครับ และอีกเหรียญหนึ่ง ที่พี่น้องติดต่อสอบถามเยอะมากนะครับ เยอะมาก ตัวนี้ราคาการซื้อขายก็หลักร้อยนะครับ ก็100กว่าบาทเลยทีเดียว 200 เลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ 2553 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับความหายากอันดับหนึ่งของชนิดราคา 10 บาทรุ่นใหม่นะครับ ยอดการผลิตเพียงแค่ 1,953,000 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 400 บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่พี่น้องติดต่อสอบถามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงวิกฤตโควิด ก็ฝากพี่น้องนะครับ ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ มีเก็บก็ขอให้เก็บ อย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ เรายังไม่รู้ว่าชะตากรรม การใช้ชีวิตของเราในวันข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร นะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเงินหาข้าวหาปลา ได้จากที่ไหน ซึ่งช่วงนี้ก็ถือได้ว่า แทบจะปิดบ้านปิดเมืองแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องโรคระบาดต่างๆนะครับ เรื่องเหตุบ้านการเมือง หรือว่าเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็อย่าไปเครียดมากนักนะครับ ก็อยากจะให้กำลังแรงใจท่านที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับพิษเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ที่กำลังรุมเร้านะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนนะครับ ดูแลรักษาตัวเองอยู่รอดปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีมาฝากเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ